โรงเรียนอนุบาลการกุศลวัดตระพังทอง ยินดีต้อนรับค่ะ โรงเรียนอนุบาลการกุศลวัดตระพังทอง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง ที่ตั้งโรงเรียนอนุบาลการกุศลวัดตระพังทอง ตั้งอยู่ในบริเวณวัดตระพังทองหมู่สาม ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ข้อมูลนักเรียน ปัจจุบันนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบเอ็ด คน ข้อมูลบุคลากร ผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการหนึ่งรูป ผู้อำนวยการหนึ่งคน พระผู้สอนหนึ่งรูป ครูแปดคน ผู้ช่วยครูเจ็ดคน พนักงานขับรถช่างเทคนิคสองคน แม่ครัวสองคน และนักการหนึ่งคน ปรัชญาของโรงเรียน เตรียมความพร้อมน้อมคุณธรรมนำสู่สังคม อัตลักษณ์ของโรงเรียน น้อมใจวันทา คติพจน์ของโรงเรียน สุโขปัญญาปฏิราโภ ความได้ปัญญาทำให้เกิดสุข สีประจำโรงเรียน สีขาวและสีชมพู วิสัยทัศน์โรงเรียน มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา จัดการศึกษาตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ในสถานศึกษาสู่ชุมชน ประวัติโรงเรียน พระครูวิมลธรรมโกศล อดีตเจ้าอาวาสวัดตระพังทอง เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนอนุบาลการกุศลวัดตระพังทองขึ้น ในบริเวณวัดตระพังทอง เพื่อเป็นการช่วยเหลือบุตรหลานของชุมชน ตลอดจนบุตรหลานของประชาชนในบริเวณใกล้เคียง และผู้ปกครองที่มีรายได้น้อย ได้มีโอกาสนำบุตรหลานไปเล่าเรียนในโรงเรียนของวัด โรงเรียนอนุบาลการกุศลวัดตระพังทอง เดิมเป็นศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ ในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะให้พระภิกษุสงฆ์ในบวรพระพุทธศาสนา ได้ช่วยกันให้ความช่วยเหลือเด็กยากจน ขาดแคลนทุนทรัพย์ ได้มีโอกาสเล่าเรียนหนังสือ อดีตเจ้าอาวาสวัดตะพังทอง จึงได้สนองพระราชดำริของพระองค์ท่าน จึงได้รับอนุญาตเปิดการเรียนการสอนขึ้น โดยใช้ชื่อว่า ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดตระพังทอง โดยได้เปิดเรียนตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยสังกัดกรมการศาสนา กระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับอนุญาตจากสำนักบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สช ให้เป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลการกุศลวัดตะพังทอง โดยพระครูวิมลธรรมโกศล เป็นผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการ และนางสาวรุ่งอรุณนุ่มพรม เป็นผู้อำนวยการ เปิดสอนในระดับก่อนประถมศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นายถีกิ่นเกตได้รับอนุญาตให้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลการกุศลวัดตระพังทอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สำนักบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้อนุญาตให้พระมหาดำรงสันตจิตโต เจ้าอาวาสวัดตะพังทอง เป็นผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการ และทางโรงเรียนยังได้รับการอุดหนุนรายหัวนักเรียนเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม และยังได้งบประมาณค่าอาหารเสริมนมและค่าอาหารกลางวัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ก่อสร้างอาคารเรียนจำนวน สอง ห้องเรียน ซึ่งปัจจุบันเป็นห้องเรียนของชั้นเตรียมอนุบาลหนึ่ง และชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ก่อสร้างอาคารเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง และอนุบาลสอง จำนวน ห้า ห้องเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ก่อสร้างอาคารเรียนชั้นอนุบาลสาม จำนวน สาม ห้องเรียน ความโดดเด่นของโรงเรียน ดีหนึ่ง เป็นโรงเรียนใกล้บ้านใกล้ชุมชน ดีสอง มีรถบริการรับส่งนักเรียน ดีสาม นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม ได้เรียนคอมพิวเตอร์ ดีสี่ โรงเรียนมีครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ชำนาญการเกี่ยวกับการศึกษาปฐมวัย ดีห้า มีโรงอาหารที่ได้มาตรฐานและถูกสุขอนามัย ดีหก มีน้ำดื่มน้ำใช้สะอาดเพียงพอ ดี เจ็ด มีห้องเรียนที่สะดวก สะอาด สบาย พร้อมติดเครื่องปรับอากาศ ดี แปด มีห้องสุขาที่ถูกสุขลักษณะ ดี เก้า มีระบบการเรียนการสอนเป็นไปตามหลักสูตรปฐมวัย ดี สิบ มีสนามเด็กเล่นและสื่อพัฒนาการเรียนรู้อย่างเพียงพอ ดี สิบเอ็ด มีการจัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับนักเรียน ดี สิบสอง โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น ดี สิบสาม มีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ดี สิบสี่ โรงเรียนมีระเบียบให้นักเรียนทำประกันอุบัติเหตุทุกคน และ ดี สิบห้า โรงเรียนมีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกสัปดาห์ กิจกรรมของนักเรียน กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เวียนเทียนวันวิสาขบูชา วันไหว้ครู ถวายเทียนวันเข้าพรรษา กิจกรรมวันแม่แห่งชาติของทางโรงเรียนและร่วมกับเทศบาลตำบลเมืองเก่า ประกวดหนูน้อยฟันสวย ทัศนศึกษาอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ขนมอร่อยด้วยมือน้อยของหนูทำ กิจกรรมสุขสันต์วันเกิด หนูน้อยทำได้ปลอดภัยกลับบ้าน เด็กน้อยไอที เด็กดีเรียนคอม ประเพณีสืบสานเที่ยวงานลอยกระทง สืบสานวัฒนธรรม ประกวดหนูน้อยนพมาศ กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติของโรงเรียนและร่วมกับเทศบาลตำบลเมืองเก่า กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ เวียนเทียนวันมาฆบูชา กิจกรรมแห่งความสำเร็จ วันบัณฑิตน้อย โรงเรียนอนุบาลการกุศลวัดตระพังทอง ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบหนึ่งและรอบสอง จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานประถมวัย เมื่อวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และโรงเรียนอนุบาลการกุศลวัดตระพังทอง การรับรองมาตรฐานการศึกษารอบสาม จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานด้านปฐมวัย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก